อ่ะ สวัสดีเมื่อแลงนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้ผมไปจ่อมเบ็ดนะ แล้วก็ได้นี่มาตวงนะครับผมเนาะ อันนี้คือป๋ายี่สกนะครับ หน้าต๋ามีประมาณนี้ จ๊ะเอ๋ อี้นะ <laughs> วันนี้นะครับผมจะปากู้คนมาแป๋งลาบป๋านะครับผมเนาะ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าเมนูนี้นะครับผม ในความตี้ผมเป๋นป้อครัวเนาะ ก็อยากจะแนะนำว่าบ่ใค่อยากหื้อเยียะตวยตะใดนะครับผม เพราะว่ามันเป๋นลาบดิบเนาะ เอาไปคั่วหื้อมันสุกดีกว่านะจ๊ะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาเคาะเกล็ดนะครับผม เกล็ดนี่ห้ามเอาขว้าง เดี๋ยวเฮาจะไปทอดนะครับผมเนาะ หลังจากเคาะเกล็ดมันเรียบร้อยละนะครับ เฮาก็จะมาฝนมีดเพื่อตี้ว่าเดี๋ยวเฮาจะมาฟิเลต์ป๋ากั๋นนะครับผมเนาะ อ่ะ มาฟิเลต์กั๋นดีกว่านะครับ เฮาก็จะลากเอาก้าจิ๊นมันออกมาอี้นะครับ ไอ้ป๋ายี่สกน่ะ ก้างมันนักนะครับ นักนะครับ เอามีดผ่าผ่อมันดังๆ ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กอะ มีก้าก้างนะครับเนอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเฮาจะลาบหื้อมันละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ มันจะบ่ได้มีก้างเนอะ เอา โอเค หลังจากตี้เฮาแยกกระดูกแยกจิ๊นมันออกมาอี้แล้วนะครับ เฮาจะเริ่มเอาหนังมันออกนะครับผมเนาะ วันนี้ผมจะแล่เอาหนังออกโดยตี้บ่หื้อหนังมันติดกับจิ๊นล้ำไปนะครับ เพราะว่ามันเป๋นก้างนะครับ ตรงหางๆ มันมีก้าก้างเนอะ แล้วก็ไอ้หนังป๋านี่เฮาก็จะเอาไว้หั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาจะใจ๊นะจ๊ะ อ่ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะมากกป๋าเป๋นติ้นน้อยๆ เพื่อเดี๋ยวเฮาจะไปเตรียมตั๋วลาบกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ นี่เฮาก็ซอยอันประมาณเมื่ออี้นะครับผมเนาะ จิ๊นมันเด้งดีขนาดสูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะก้อยๆ ลาบไป ใจ๋เย็นๆ ใจ๋จุ่มๆ นะครับ ก้อยๆ น็อกไป น็อกๆๆๆๆ เนอะ ก้อยๆ เยียะไป เดี๋ยวมันตึงแล้วนะครับผมเนาะ หลังจากตี้เฮาลาบไปได้สักบึดสักเมื่อนะครับผมเนาะ อันนี้เป๋นสูตรแล้วแต่ตี้เลยนะครับ ผมจะใส่ขิงหน้อยนึ่งนะครับ ใส่ขิงแล้วก็จะเป๋นผักไผ่นะครับ ผักไผ่นี่คือทุกท่านก็คงฮู้เนาะว่าผักไผ่นี่มันดับคาวได้เกือบกู้อย่างละ จิ๊นเจินนี่นะ ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาจะลาบผักไผ่ใส่ไปตวยเลยนะครับผมเนาะ เฮาก็จะทำก๋านลาบไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่าเฮาฮู้สึกว่ามันบ่มีก้างละนะครับผมเนาะ ถ้ามันบ่มีก้างก็โอเคละ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมเนาะ หน้าต๋ามีประมาณนี้เลย นี่เฮาก็เอาใส่ก๊อกละไว้ ดกป๋าตวงได้จิ๊นเตี้ยมา <laughs> ต่อไปนะครับผม เฮาจะมาทอดเกล็ดป๋ากั๋นดีกว่า แป๋งหมี่เนาะ พับเปิ้นเอามาทอดหมี่นะครับเนอะ ตั้งน้ำมันนะครับ ถ้าน้ำมันเริ่มฮ้อนละนะครับผมเนาะ เฮาก็จะเอาเกล็ดป๋าลงไปทอดเลยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆ จ๋นกว่ามันจะกรอบแห้งอี้นะครับ ถ้ามันกรอบแห้งอี้ลองจิมผ่อก่อน ถ้ามันกรอบแล้วก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมเนาะ ส่วนอันนี้เป๋นน้ำต้มนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปยำลาบนะครับผมเนาะ ก็จะเป๋นกระดูกป๋า เป๋นก้างป๋า หัวป๋านะครับผมเนาะ ต้มแล้วไว้หั้นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาแป๋งผัดหมี่ คั่วหมี่ต่อนะครับ ก็จะมีหอมเตียมนะครับ หอมแดงผมมีแต่บ่ฮู้ซะ หอมแดงบ่ปะนะครับ จ้างมันเต๊อะนะครับเนาะ มา เฮามายำลาบป๋ากั๋นดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นก็จะเป๋นน้ำต้มป๋านี่นะครับ น้ำต้มป๋านี่ก็ถ้าหื้อมันเย็นแหก่อนเน่อ แล้วก็จะใส่เป๋นพริกลาบนะครับ พริกลาบนี่ใผมีสูตรบ่าแขว่นก็ใส่บ่าแขว่นก็ได้นะครับ อันนี้เป๋นสูตรเครื่องเทศเนาะของผมนะ ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เป๋นผงปรุงรสนะครับ แล้วก็เป๋นผงนัวก๋าป้อครัวไปแอ่วเจ้าเดิมนะเจ้า ใส่น้ำป๋าแหหน้อยนะครับ คนทุกอย่างให้มันเข้ากั๋นนะครับผมนะ ถ้ามันเข้ากั๋นเป๋นตี้เรียบร้อยละนะ เฮาก็จะเอาจิ๊นป๋าตี้เฮาลาบไว้ตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผมเนาะ ไอ้ลาบป๋านี่นะ บ่ต้องกังวลนะครับว่าน้ำมันจะนัก เพราะว่าถ้าเฮาคนไปเรื่อยๆ เนี่ย คุณสมบัติของจิ๊นเนื้อป๋านะ มันจะมีอยู่อย่างก็คือว่ามันจะฟูนะครับ พอมันฟูแล้วมันเหนียวนะครับ เต็มหม้อหั้นนะครับเนอะ แล้วเฮาก็จะใส่ผักไผ่ หอมด่วน หอมป้อมนะครับ หลังจากนั้นก็จะคนไปเรื่อยๆ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ ก็อย่างตี้บอกนะครับ เมนูนี้เยียะได้นะครับ แต่บ่แนะนำหื้อกิ๋นดิบนะครับ แนะนำหื้อเอาไปคั่วมากกว่านะครับผมเนาะ เพราะป๋าน้ำจืดพยาธิมันนักนะครับผมเนอะ อ่ะ เรียบร้อยละ เฮาก็จะมาตักใส่จานนะจ๊ะ ผักนี่ต่างๆ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ มักผักอะหยังก็สามารถใจ๊ได้เลย กิ๋นได้เลยนะครับผมเนาะ เรียบร้อยละ เฮาก็จะเอานี่นะครับ เกล็ดป๋าตี้เฮาทอดไว้ตะกี้นะครับ แล้วก็เป๋นกระเทียมทอด โรยหน้าไปเลยนะเจ้า อ่ะ เรียบร้อย มา ถึงเวลาสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่ง กุยเข้าไปเลย กุยนักๆ หน่อยนะครับ มันติดมือยากเบ้อ มันเหนียว <laughs> Everybody ยอกนะครับผม เข้าปากไปเลย อ่ะ เหมาะนะฮะ <laughs> อย่างคือนะ เหมาะแต่ว่านะครับผมเนาะ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ แนะนำอย่างตี้บอกนะครับ เอาไปคั่วดีกว่า บ่ต้องมากิ๋นดิบนะครับ มันอันตรายเน่อสูเน่อ เยียะหื้อผ่อบ่ดายนะครับ บ่ได้เยียะหื้อเยียะโตยนะครับผมเนาะ ใผมักจะใดก็เยียะจะอั้น แล้วแต่ความชอบของทุกท่านเลยนะจ๊ะ ปะกั๋นแถมกำคลิปหน้านะครับ ผมจะเยียะเมนูอะหยังใดก็ว่ากั๋นแถมกำ มาสู Everybody ยอก ไป